หน่วย แรงและพลังงานในชีวิตประจำวัน สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอุ๋ยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ในหน่วยเรื่อง แรงและพลังงานในชีวิตประจำวันค่ะ ในวันนี้ครูอุ๋ยก็มีกิจกรรมสนุกๆมากมาย มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนั้น ครูอุ๋ยมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ มาให้เด็กๆได้ออกกำลังกายกันก่อนค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะเพลง Baby Shark
Baby shark doo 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 doo. Baby shark doo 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 doo. Baby shark doo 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 doo. Baby shark. Mommy shark doo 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 doo. Mommy shark doo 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 doo. Mommy shark doo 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 doo. Mommy shark. Daddy shark doo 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 doo. Daddy shark doo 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 doo. Daddy shark doo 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 doo. Daddy shark.
Well, well.
Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark doo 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 doo. Grandma shark. Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark doo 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 doo. Grandpa shark. Let's go play doo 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 doo. Let's go play doo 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 doo. Let's go play doo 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 doo. Let's go Run away do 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 run away do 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 run away do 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 run away. Hungry shark do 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 hungry shark do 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 hungry shark do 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 hungry shark. Feed the shark do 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 feed the shark do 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 feed the shark do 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 feed the shark. It's the end do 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 it's the end do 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 it's the end do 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 it's the end.
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ แสงและไฟฟ้าที่ได้มาจากพลังงานน้ำ แสงและไฟฟ้าที่ได้มาจากพลังงานน้ำก็จะมีด้วยกันหลายรูปแบบ เช่น ได้มาจากเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้า และก็กังหันน้ำ วันนี้ครูอุ๋ยมีคลิปดีๆ มาให้เด็กๆดูกันอีกเช่นเคยค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้น้ำดื่มเย็นๆกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับใครหลายๆคนแต่ไฟฟ้าที่ส่งมาถึงเครื่องทำน้ำเย็นที่บ้านของเราล่ะมาจากที่ไหนและนี่คือระบบการทำงานของโรงไฟฟ้าพลังน้ำโรงไฟฟ้าพลังน้ำมีหลักการทำงานคือใช้แรงดันของน้ำจากเขื่อนและอ่างเก็บน้ำซึ่งอยู่ในระดับสูงกว่าโรงไฟฟ้าไปหมุนกังหันน้ำซึ่งมีแกนต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ผลิตไฟฟ้าตลอดเวลาที่มีการเปิดน้ำให้ไหลผ่านจึงได้กระแสไฟฟ้าเพื่อส่งออกไปใช้งาน ซึ่งโรงไฟฟ้าในยุคแรกๆของประเทศไทยจะเป็นโรงไฟฟ้าพลังน้ำมีมากถึง 23 แห่งในประเทศไทยที่มีชื่อเสียงได้แก่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตาก เขื่อนสิริกิติ์จังหวัดอุตรดิตถ์ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เขื่อนจุฬาภรณ์จังหวัดชัยภูมิเขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรีเขื่อนรัชประภาจังหวัดสุราษฎร์ธานี โรงไฟฟ้าพลังน้ำนั้นมีข้อดีและข้อจำกัดอย่างไรข้อดีคือเป็นแหล่งพลังงานสะอาดไม่มีต้นทุนค่าเชื้อเพลิงเป็นแหล่งชลประทานและแหล่งท่องเที่ยวข้อจำกัดคือใช้พื้นที่ในการก่อสร้างมากพื้นที่ก่อสร้างต้องมีลักษณะเฉพาะการผลิตไฟฟ้าขึ้นอยู่กับความจำเป็นในการระบายน้ำเพื่อการชลประทาน
กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ วันนี้ครูอุ๋ยจะให้เด็กๆกลิ้งสีค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีกระดาษ A4 ฝากล่องขนาด A4 ลูกแก้ว พู่กัน ถ้วยขนาดเล็กและช้อน สีโปสเตอร์ค่ะ ขั้นตอนในการทำก็จะมีดังต่อไปนี้ ขั้นตอนแรกให้เด็กๆนำกระดาษ A4 ใส่ลงไปในฝากล่องขนาด A4 และผสมสีให้เข้ากันนำลูกแก้วจำนวน 3 ลูก ใส่ลงไปในถ้วยสีของแต่ละสีค่ะ จากนั้นให้นำช้อนตักลูกแก้วขึ้นมา ใส่ลงไปในกระดาษ A4 และให้เด็กๆขยับเขยื้อนฝากล่องไปมา เพื่อให้ลูกแก้วนั้นกลิ้งไปมาบนกระดาษ A4 ค่ะ ทำแบบนี้จนครบ 3 สีนะคะ สีที่ครูอุ๋ยนำมาใช้ในวันนี้เป็นสีโปสเตอร์ที่เป็นแม่สีค่ะ คือสีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงินค่ะ เมื่อเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายภาพผลงานมาให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ พร้อมกับล้างมือให้สะอาด เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะเด็กๆ ตอนนี้ผลงานของครูอุ๋ยก็เสร็จแล้วค่ะ สวยไหมคะเด็กๆ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย กิจกรรมหลังการเรียนรู้ให้นักเรียนกลิ้งสี โดยส่งเป็นภาพนักเรียนถ่ายคู่กับผลงาน แล้วส่งมาทางไลน์กลุ่มของห้องเรียนนะคะ